อืม อร่อย ร้อน อืม อืม มีหวานนิดหน่อย อืม อืม เข้ากันมากเลย อืม นมนี่ร้อนพอดีเลย อืม อืม เอานมอีกหน่อย เอาไปอุ่นไมโครเวฟมา พอดีมากเลย อืม อุ่นพอดี ทีแรกมันร้อนใช่ไหม แล้วก็ใส่นม อุ่นพอดีเลย อืม ชอบเลย ธัญพืชอีกอย่างหนึ่ง แต่อันนี้ในถ้วยมีน้ำนะ นมก็เลยจืดนิดนึง อืม ใช้ได้อ่ะ อันนี้หวานหน่อยนึง อืม คัพเค้กผลไม้รวม อืม อร่อยจริง ครบเซต ขม อันนี้เหรอ ไม่หวานเลย อันนั้นอะหวาน อืม มัน อืม อร่อยจริง อืม ถั่วก็นิ่ม ข้าวโพดก็นิ่ม อร่อย อืม